Look to Jesus,
มองที่พระเยซู
look to the ministry of Jesus,
มองที่พันธกิจรับใช้ของพระเยซู
look to the redemptive work of Jesus.
มองที่การไถ่ของพระเยซู
Be clear about these truths.
แล้วก็ให้เข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความจริงนี้
That's how you determine God's will.
นั่นแหละควรจะเป็นวิธีที่คุณกำหนดความประสงค์ของพระเจ้า
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, let's continue talking about knowing and living in the will of God.
ให้เรามาแบ่งปันกันต่อเกี่ยวกับเรื่องการรู้จักความประสงค์ของพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามความประสงค์นั้น
So the primary way to determine God's will is to know God's word.
วิธีหลักๆเลยที่เราจะสามารถกำหนดความประสงค์ของพระเจ้าได้ก็คือการดูจากถ้อยคำของพระองค์
God's will and God's word never contradict.
ถ้อยคำของพระเจ้าและความประสงค์ของพระองค์นั้นจะไม่มีวันขัดแย้งกันเลย
Another way to determine God's will
อีกวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถกำหนดความประสงค์ของพระเจ้า ได้
is to look at Jesus' earthly ministry and his redemptive work at the cross.
คือการมองดูพระราชกิจของพระเยซูขณะที่พระองค์มีชีวิตอยู่บนโลก แล้วรวมไปถึงการไถ่ของพระองค์ที่สำเร็จแล้วบนกางเขนนั้น
Let me say that again.
ผมก็อยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
When you look at Jesus' earthly ministry
เมื่อคุณมองดูพระราชกิจของพระเยซูขณะที่พระองค์มีชีวิตอยู่บนโลกนั้น
and the truth of the redemptive work of Christ at the cross,
และความจริงแห่งการไถ่ซึ่งเป็นการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูบนกางเขนนั้น
you can see God's will for you.
คุณก็จะสามารถเห็นสิ่งที่เป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับคุณได้
And so we don't go to any other source to determine God's will.
เราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาจากแหล่งอื่นๆเพื่อเราจะได้รู้ว่าความประสงค์ของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร
John 1:14 says this,
ในยอห์นบทที่1ข้อ14ได้บอกว่า
And the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระองค์บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง
Jesus did not just come as a teacher of the truth.
พระเยซูไม่ได้มาในฐานะที่พระองค์เป็นครูสอนความจริง
He is truth in person.
แต่พระองค์เองนี่แหละคือความจริงเลย
Truth is Jesus.
ความจริงคือพระเยซู
Knowing Jesus is knowing truth.
การรู้จักพระเยซูก็เท่ากับรู้จักความจริง
So he says he came, he dwelt among us, he came in the flesh.
ตรงนี้บอกว่าพระองค์เนี่ยมาบังเกิดเป็นเนื้อหนังเป็นมนุษย์และพระองค์อยู่ท่ามกลางเรา
And he's full of grace and truth.
และพระองค์เองก็เต็มไปด้วยพระคุณและความจริง
And so the more we know the person of Jesus, the ministry of Jesus,
ยิ่งเรารู้จักพระเยซูแล้วก็รวมไปถึงการงานของพระองค์มากเท่า ไหร่
the more we see his actions in the Bible,
เรายิ่งเห็นการกระทำต่างๆของพระองค์ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์มากเท่าไหร่
what he said, what he did,
สิ่งที่พระองค์พูดสิ่งที่พระองค์ทำ
we know the will of God through his life.
ก็ทำให้เราได้รู้ว่าความประสงค์ของพระเจ้าเป็นอย่างไรผ่านทางชีวิตของพระองค์
All right, look at John 1:18, verse 18.
ให้เรามาดูในยอห์นบทที่1ข้อ18
No one has seen God at any time. The only begotten Son who is in the bosom of the Father, he has declared him.
ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลยแต่พระบุตรองค์เดียวผู้สถิตในพระสวงของพระบิดาทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว
Jesus coming in the flesh,
การที่พระเยซูมาเกิดเป็นมนุษย์
Jesus' ministry, life and ministry,
แล้วชีวิตของพระองค์บนโลกรวมไปถึงการทำงานต่างๆของพระองค์นั้น
and Jesus' redemptive work at the cross
และการไถ่ของพระเยซูที่สำเร็จแล้วบนกางเขน
is a revelation of God's heart and God's will.
นั่นคือการเปิดเผยให้เราได้เห็นถึงหัวใจของพระเจ้าความประสงค์ของพระองค์
See, through Jesus we see
โดยผ่านทางพระเยซูเราจึงได้เห็น
that God loves us so much.
ว่าพระเจ้ารักเรามากขนาดไหน
Through Jesus we see
โดยผ่านทางพระเยซูเราจึงได้
that God is a God of mercy and forgiveness.
เห็น ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระเมตตาและก็การให้อภัย
Through Jesus we see
โดยผ่านทางพระเยซูเราจึงได้ เห็น
that God is a God of blessing.
ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งพระพร
God is a God of healing.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการรักษา โรค
We see God is a good God.
เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่แสนดี
God is a God of restoration.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการกู้คืน
God is a God who sets us free.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ
Jesus revealed the will of God, the heart of God, through his life, through his ministry, and through his sacrifice at the cross.
พระเยซูได้เปิดเผยสิ่งที่เป็นหัวใจของพระเจ้าความประสงค์ของพระองค์ผ่านทางชีวิตของพระองค์แล้วก็รวมไปถึงเนี่ยการไถ่ของพระองค์บนกางเขนนั้น
So why would we ignore all these things
ทำไมเราถึงไม่สนใจกับสิ่งเหล่า นี้
and try to determine God's will by our experiences, our thinking, and our feelings?
และไปพยายามที่จะกำหนดสิ่งที่เป็นความประสงค์ของพระเจ้าจากประสบการณ์ความคิดของเราหรือว่าความรู้สึกของเราล่ะ
Just because your Christian group or denomination does not believe something,
ไม่ได้หมายความว่าคริสเตียนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับคุณหรือว่านิกายนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เชื่อหรือเห็นด้วยกับสิ่งนี้
does not mean it's not in the scriptures.
แล้วจะกลายเป็นว่าสิ่งนั้นถูกต้องตามที่พระคัมภีร์พูดเสมอไป
We have to look at Jesus.
ยังไงเราต้องมองที่พระเยซู
We have to look at his ministry.
ด้วย ดูการทำงานของพระองค์
We have to look at his finished work at the cross.
รวมไปถึงการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์บนกางเขน
That's how we determine God's will.
นั่นก็คือวิธีที่เราใช้ในการกำหนดความประสงค์ของ พระเจ้า
To me, I've learned over the years that it's quite simple.
สำหรับผมเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้มาตลอดหลายปีนะว่ามันจริงๆง่ายมากเลยอะ
I see Jesus healing everyone who came to him by faith.
ผมก็เห็นจากในพระคัมภีร์ว่าพระเยซูก็รักษาทุกคนที่เข้ามาหาพระองค์ด้วยความเชื่อ
Well, it is God's will to heal.
เอ้ามันก็เป็นการสรุปแล้วล่ะว่านั่นเป็นความประสงค์ของพระเจ้าในการรักษาโรค
If it is not, then why would Jesus heal them?
ถ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วพระเยซูรักษาพวกเขาทำไม
I see Jesus feeding the hungry,
ผมเห็นว่าพระเยซูนั้นน่ะก็เลี้ยงอาหารคนที่หิวโหย
multiplying bread and fish, and multiplying it to the point there's leftovers.
คือทวีคูณทั้งขนมปังและปลาจนคนมากมายนั้นน่ะกินจนอิ่มแล้วก็ยังเหลืออีกต้องเยอะ
Jesus did a miracle for Peter,
พระเยซูทำการอัศจรรย์ให้กับเปโต ร
where he caught fish, where the net began to break and the boats began to sink.
ที่เขาจับปลาได้จนขนาดว่าอวนแทบจะปริแล้วก็เรือเกือบจะจม
When Jesus went to a wedding
เวลาที่พระเยซูไปร่วมงานเลี้ยงสมรส
and they ran out of wine,
และเขาก็แบบเหล้าองุ่นตอนนั้นหมดแล้ว
Jesus turned water into the best wine.
พระเยซูก็ทำให้น้ำเปล่ากลายเป็นเหล้าองุ่นที่แบบว่ามีรสชาติที่ดีมาก
Jesus brought heavenly provisions in abundance.
พระเยซูนำการจัดเตรียมของสวรรค์ลงมาอย่างอุดมสมบูรณ์
So when I look at that,
เมื่อผมมองดูเหตุการณ์หรือสิ่งต่างๆเหล่านี้
I know God's will is to provide.
ผมรู้เลยว่าหัวใจของพระเจ้าคือการจัดเตรียมให้เรา
I know God's will is for us to have abundance.
และผมรู้หัวใจของพระเจ้าคือพระองค์อยากให้เรานั้นมีอย่างอุดมสมบูรณ์
And it doesn't matter how I feel, how I think,
มันไม่สำคัญเลยว่าผมรู้สึกยังไงคิดยังไง
or what some denominations say, or what people's experiences say.
หรือว่าบางนิกายพูดอย่างไรประสบการณ์ของคนอื่นนั้นเป็นยังไง
I know God's will is to provide abundantly.
ผมมั่นใจมากว่าความประสงค์ของพระเจ้าคือพระองค์จัดเตรียมให้กับเราอย่างอุดมสมบูรณ์
Why? Because I see it in the ministry of Jesus.
เพราะผมเห็นแล้วจากในการทำพระราชกิจของพระเยซู คริสต์
And then I see it in the redemptive work of Christ.
และผมก็เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในการไถ่ของพระเยซูคริสต์ด้วย
He redeemed us from the curse.
พระองค์ทรงไถ่เราจากทุกคำสาปแช่ง
At the cross,
ที่กางเขนนั้น
by his stripes we were healed.
ด้วยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์เราหายดี แล้ว
The Bible says,
พระคัมภีร์บอกว่า
at the cross,
ที่กางเขนนั้น
he became poor
พระองค์ยอมยากจน
so that we can be blessed and abundantly provided for.
เพื่อที่เราจะได้รับการอวยพรได้รับการจัดเตรียมอย่างอุดมสมบูรณ์เหลือล้นเลย
I look to the redemptive work of Christ,
ผมมองดูที่การไถ่ของพระเยซู คริสต์
and I come to the conclusion that what is included in redemption is God's will.
และผมก็สรุปเลยว่าอะไรก็ตามที่พระเยซูไถ่เราแล้ว นั่นก็คือความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเราด้วย
This is how we know God's will and live in God's will.
นี่คือวิธีที่จะทำให้เรารู้จักความประสงค์ของพระเจ้าและดำเนินชีวิตอยู่ในความประสงค์นั้น
And yet, many believers live their whole life looking to all the wrong things.
แต่ก็มีผู้เชื่อมากมายที่ดำเนินชีวิตโดยการมองแต่สิ่งอื่น
Let's just do this simple test, testing ourselves, our belief system.
อยากจะให้เราเนี่ยมาทำการทดสอบความเชื่อของเรากันแบบง่ายๆสักนิดหนึ่ง
What do you think is God's will for your marriage?
คุณคิดว่าพระเจ้าเนี่ยมีความประสงค์ยังไงให้กับชีวิตการแต่งงานของคุณ
What is God's will for your family?
อะไรเป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับครอบครัวของคุณ
What is God's will for your health?
อะไรเป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับสุขภาพของ คุณ
What is God's will for your finances?
อะไรเป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับการเงินของ คุณ
What is God's will for your purpose here in the earth?
และอะไรเป็นความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับการที่คุณมีชีวิตอยู่บนโลกนี้
Now, pay attention to how you answer those questions.
แล้วคุณลองตั้งใจสังเกตดีๆนะว่าคุณตอบคำถามเหล่านั้นอย่างไร
And think about whether your answers comes from the Word of God or it comes from other sources.
และลองคิดดูซิว่าคำตอบของคุณเนี่ยมาจากถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่ามาจากแหล่งอื่น
If it does not come from the Word of God,
ถ้าไม่ได้มาจากถ้อยคำของพระเจ้า
that means you don't know God's will.
แสดงว่าคุณก็ยังไม่รู้จักความประสงค์ของพระองค์
And I'm telling you, if we fix our belief system first,
ผมอยากจะบอกคุณว่าถ้าเราแก้ไขที่ระบบความเชื่อของเราให้ถูกต้องตรงนี้ก่อน
and know the general will of God for all believers first,
แล้วก็เข้าใจถึงความประสงค์โดยรวมที่พระเจ้ามีให้กับผู้เชื่อทุกคนก่อน
then you're ready to walk in God's specific will for your life.
ต่อไปคุณก็จะพร้อมที่จะรู้ถึงความประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณอย่างเจาะจง
Right now,
ตอนนี้
you may not know who to marry.
คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณควรจะแต่งงานกับใคร
But if you know the general will of God,
แต่ถ้าคุณรู้เกี่ยวกับความประสงค์โดยรวมของพระเจ้า
that God's best will for you
ว่าความประสงค์ที่ดีที่สุดที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้คุณ
is to marry someone who believes in Jesus Christ like you do.
คือพระองค์อยากจะให้คุณเนี่ยแต่งงานกับคนที่รู้จักพระเยซูคริสต์เหมือนที่คุณรู้จัก
Then you know the will of God.
ตรงนี้คุณก็รู้ละว่าความประสงค์ของพระเจ้าเป็นยังไง
You see what I'm saying?
คุณพอจะเข้าใจใช่ไหม
And so we have to determine the general will of God first in our hearts.
เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจถึงความประสงค์ของพระเจ้าโดยรวมตรงนี้ก่อน
You know, What kind of business God wants you to do is not in the scriptures.
คือพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกเอาไว้ซะหน่อยว่าพระเจ้าอยากจะให้คุณทำธุรกิจแบบไหน
But there are general principles
แต่มันก็มีหลักการโดยรวมไง
about how to work.
ว่าวิธีการทำงานของเราเราควรจะทำยัง ไง
See, when you know that first,
คือเมื่อคุณรู้เข้าใจตรงนี้ก่อน
you're able to walk in God's will for your life in the practical area of your business.
คุณก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามความประสงค์ของพระเจ้าแนวทางของพระเจ้าในการทำธุรกิจของคุณตรงนั้นได้
And you will not only succeed,
แล้วคุณจะไม่ได้เห็นแค่ความสำเร็จอย่าง เดียวนะ
but you'll also glorify God in everything you do.
แต่คุณจะเห็นว่าคุณได้ถวายเกียรติพระเจ้าในทุกๆอย่างที่คุณท
So look to Jesus,
ำมองที่พระเยซู
look to the ministry of Jesus,
มองที่พันธกิจรับใช้ของพระเยซู
look to the redemptive work of Jesus.
มองที่การไถ่ของพระเยซู
Be clear about these truths.
แล้วก็ให้เข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความจริงนี้
See what Jesus did
ดูซิว่าพระเยซูทำอะไรไป บ้าง
in his life, in his ministry, and on the cross.
บนในชีวิตของพระองค์แล้วก็ในพระราชกิจของพระองค์รวมไปถึงบนกางเขนของพระองค์ ด้วย
And that's how you determine God's will.
นั่นแหละควรจะเป็นวิธีที่คุณกำหนดความประสงค์ของพระเจ้า
Well, we'll continue this.
แล้วเราก็จะค่อยมาแบ่งปันกันต่อนะครับ
But let's pray.
แต่ตอนนี้ให้เราอธิษฐานกันก่อน
Father, we just open our lives
พระบิดาขอบคุณพระองค์เราขอเปิดชีวิตของเราให้กับพระองค์
to know your will.
ที่เราจะได้รู้ว่าความประสงค์ของพระองค์นั้นเป็นยังไง
And we acknowledge your will is the best for our lives.
และเรายอมรับว่าความประสงค์ของพระองค์เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา
Help us today
วันนี้ขอพระองค์ช่วยเราด้วย
to walk in all that you have prepared for us.
ในการที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยสิ่งต่างๆที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a great weekend. We will see you again.
ขอให้มีความสุขมากๆในวันหยุดนี้นะครับ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่